สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะสิ ตอนนี้ยามเย็น อากาศแห้ง <coughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะสิ เราก็มีงานรำกันนะ ไปเอาชุดมารำนะคะ ไปนี่นะคะอากาศแห้งแล้ง เนี่ยค่ะ ก็ บ้านสองแสบมาแล้วจะเสร็จเนาะ สิ บ้านสองแสบนะคะ ลุงพันธุ์ไปไหนลุงพันธุ์กลับบ้านแล้ว นี่ก็ นี่มันเป็นต้นฝ้ายนะคะพี่ ดูดิดอกฝ้าย บ้านลุงพันธุ์เนี่ย คือ พันธุ์ ก็ พ่อฟื้น นี่นะคะเป็น หลังบ้านนะคะใบเตย งามมากเลยนะคะพี่ อันนี้ก็เป็นมะละกอนะคะ โอ้ลูกมันไม่มีแล้วมะละกอ มันจะมีลูกให้เราไหมเนาะตรงนั้น ไปสิ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูก เสาวรสกันตรงนี้นะคะพี่ ไม่น่าเชื่อนะคะพี่ว่าใบเตยมันจะงามขนาดนี้นะคะพี่ นี่นะคะ แต่ป้าที่บ้านก็จะเอา ยอดผักขมผักไข่ นะคะ FC แล้วเราจะปลูกทับ ต้น เสาวรสเนาะ ปลูกให้มันเป็นพุ่มไป เนี่ย ใบเตย ป้าที่บ้านไม่ได้คิดเลยนะ ว่าต้นเขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะใบเตย ตรงไหนว่าแตน มันอยู่ ไปตามรากตามกอมันเนาะ ใหญ่มากเลยค่ะใบเตย อยากทำขนมอยากทำขนมเอาเดินเข้ามาหน่อยทำขนม นี่นะคะ ก็ นี่เราจะปลูกต้นเสาวรสต้นนี้นะคะที่ใส่กระถางไว้นี่นะคะไปที่บ้านรดน้ำแล้วไปที่บ้านจะหาที่ลง ปลูกหลังบ้านให้มันเป็นเสาวรส เหมือนสวนตาพลเนาะที่บ้านพ่ออาชิตเนาะ ที่เขาปลูกไว้นะคะที่เราจะปลูกตรงนี้เลยนะคะ อ่ะนี่นะคะไอตี หู้กองฟาง เอ้ย หมด อร่อย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรเนาะนี่นะคะ พี่ตุ๊กกี้มาก็มีเฮมีกินอิ่มท้องนะคะ
มันแบบว่าพอมัน
นี่นะคะ พี่ตุ๊กกี้ทำน้ำจิ้มเป็นกระมังแต่ถ้าเสือทำแค่ถ้วย
เรากินเยอะไงหลายคน
อ่า
บอกน้ำมนต์แล้วใช่ไหมน่ะน้ำพริก
อิ่มแล้วก็พร้อมแลนได้ใส่กระเป๋าแบบนี้ไม่ได้ธรรมดาเลย
อืมพร้อมแลนเลยใช่ไหม
แม่ยังอยู่ในฝาสี
แนวกินเก่า เก็บออกเลยนะ
อันเอาเพิ่มอีกดีกว่า
เอาอย่างเพิ่ม
เทียมกับพริกเขาสิซอยเพิ่มอีกใส่จานเฮา
โอ้ไข่ทอด
ไม่ได้ใส่พริกกันนี่ ชิมก่อน
ย่าก็สั่งให้เก็บออก ไว้นู่นเลย
ไม่ได้บูดเลย
หืม
ลาบคั่วเหรอคะ
อืม
ลาบคั่วนี่
เอามาคั่วเองเลย
เออกันย่างไปกิน เฮ้ยไม่ได้กินที่ยี่พอลาบนี่นะ ลาบเนื้อนี่ จะทิม
อันนี้นะคะก็คือ
เราจะเอา
มา
มาเอา
ทำ นิดเดียว
เรียบร้อย พร้อมกินจุดไฟได้เลย น้ำซุปเรียบร้อยเสร็จหรือยังย่าน้ำซุป
สิ่งที่หนูท
เสร็จแล้ว
ขอกระเทียม เปรี้ยวนี่เก่งนะขับรถคนเดียวก็ได้
เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆไงถ้าได้จับบ่อยๆก็เก่ง
อืม
ขับรถอะ
เก่ง
เกินร้อย
อยู่ที่ใจ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ำใจเกินจะหลับ
<laughs> จะหลับเหรอ
ผู้โดยสารก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อย
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารหายใจไม่ออก
ๆผู้โดยสารก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อย
ก็เก่งอ่ะทั้งไปทั้งกลับนะ
แท็กซี่น้ำที่น้ำถ้ายัง
ค่อยขี่แล้วค่อยโค้งแล้วมันจอแล้วแอนกันเจอ เป้วเลยเป้วเลย ไปเดินแต่นี่เป้วเป้วเป้ว
อืม
กินหมูกระทะยังไม่ได้ก่อเตาเลย
ๆกำลังค่ะกำลังใจร้อนกับเตาแล้วตอนนี้
อยากให้ผัดให้ปูมสักจาน
ได้ค่ะได้ทำซุกี้แห้งเนาะ
เออสุกี้เพราะเขาไม่ออกมากิน
ค่ะเดี๋ยวหนูทำซุกี้แห้งให้แป๊บเดียว
ป้าโอเค เจโยเจโย
นะคะ
ฮะ อะไรนะครับ
เออ
ไม่ได้กินเหรอ
น่าวก็ไฟไม่ติดอ่ะ
โอ้
อืม
คนดังคนดัง
ใช่
เป็นคนใส่ไฟ
คนดัง
ส่วนโอก็จะเป็นคนดังนะคะ ดังไฟอู้ทำไมหมุนใครเอาเน็ตเราไปเนี่ย โอ้โห
ตระกูลจอเขาทำหน้าที่ตระกูลจอเขา
อะไรตระกูลจอครับ
พี่กูกับจ่าเอ็ม
ดูดิ โอ้โหใครเอาเน็ตเราไปหมุนติ้วเลยใครดูดใครดูดเนี่ย อยู่หันละนั่งใกล้เรานี่ดูดเลย
2 เมตร
เปรี้ยวไปไหนเปรี้ยว FC ถามหายกมือหน่อย ไปส่งแอดมินที่กกอกค่ะขึ้นมา ไปส่งแอดมิน
อ๋อ ลุกขึ้นนะ
มาเด้อมาเด้อ
แล้วก็ขับมาเอง คุณแสงจันทร์สวัสดีค่ะ จ้ะ มินน้อยนอนยังแอนมินน้อยเหรอคะยังเลย ยังไม่ได้นอนเพราะมานอนแล้ว มานอนแล้วจ้ะ แสงจันทร์
ไปแล้วเหรอ
ครับครั้งก่อนเห็นย่าทำแบบนี้ผมก็เลยตาม
นี่นะคะคนดัง คนดังไผ่ ฮะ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  ได้ชอบเด็ดด้วย ได้ชอบเด็ดด้วย
ย่าชีพเนี่ย โอ้โหน่าทาน
เห็นย่าใส่ทำไงก็เลย ตามเลย
ให้เฉยๆใช่
โรยหน้า รู้อยู่ แต่อยากเอาคลิป
<laughs> เอาเลย
ถ่ายเปรียวคนดูเยอะ เราไม่มีนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ซ่อม
ซ่อมคืออะไรลูก
ตะเกียบ
มีซื้อมาแล้วค่ะหนูซื้อครบทุกอย่างเลย้
โอ
ตะเกียบก็ซื้อมาแล้วครบทุกอย่าง
นี่นะคะไอซี ขาดคุกกี้ก็จะไม่ได้กินหมูกระทะ
ต่อไปเราจะขายหมูกระทะ
อันนี้ค่ะก่อนที่เราจะกินกันนะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะ
ใส่น้ำจิ้มแล้ว
นี่นะคะเห็ด นี่นะคะ
อะไรพี่เสือ